สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ไม่ได้ทำอะไร
ทำกับข้าวค่ะ
ไม่ได้ใส่อะไรมั่ง
สวัสดีจ้า
ใส่ที่
มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทองที่ไปตลาดมื้อนั้นล่ะจ้ะ เพิ่นได้แกง มีสองอย่างจ้ะ แกงหน่อไม้กับไอ้น้ำพริกกะทิจ้ะ แต่อันนั้นเฮ็ดไปแล้วจ้ะ เหลือแต่แกงหน่อไม้ ใส่ข้าวเบือจ้ะ นี่ข้าวเบือที่ตำไว้แล้วจ้ะ ใส่ไปเลย นี่น้ำยานางจ้ะ นี่ ยานางก็เขียวโพดอะ เขียวอื้อเลยเนี่ย
สบายมาก สบายมาก นี่เธอเด็กชายคนนี้นั่งหรือเปล่า
ยานางแล้วก็ใส่อะไร เอาหน่อไม้มาสิต้า
มาเยอะไหม
เอาหมด หมด หมดนั่นน่ะ มา ใส่ ใส่ อันนี้หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ที่เขาต้มแล้วจ้ะ
ยืมเขาหน่อย
แต่บ่ใส่น้ำหลายปานใด ใส่น้ำเพิ่นหน่อยๆ เอาต้าเอานั้นมาลูก เอานั้นมาใส่ เอาไก่ค่ะ ไก่ใส่ ให้อยู่ข้างนอกแต่มันฮ้อน ให้ใส่เตาถ่าน ใส่ดีๆ สิลูก เอาใส่หมดนั่นแหละ
หมูเด้ง
ยังคนแค่บู คน มันเริ่มติดหม้อนั่นน่ะ คน ลูกชายซอยเฮ็ดกับข้าวจ้ะ <laughs> เอามือจับหม้อสิลูก แล้วก็ความควับลงบ่ได้กินซ้ำ เอามือออกสิล่ะ เอาเห็ดมาใส่ค่ะ เห็ด เห็ดจะลูก เห็ด ใส่หมดนั่นแหละ อันนี้เห็ดเข็มทองจ้ะ ใส่น้ำบ่หลาย เฮ็ดคล้ายๆ ไอ้หมกหม้อนั่นแหละ เดี๋ยวน้ำเห็ดเพิ่นก็จะออกมา มาแม่คนนี่ รอให้เพิ่นเดือดจ้ะ เดี๋ยวบ่าวกล้องมาสั่นจ้ะ ปรุงกันด้วยจ้ะที่นี่ ใส่ชูรส ชูรสไม่ต้องเยอะลูก อีกหน่อยนึง พอ แล้วก็รสดี พ่อครัวตัวมือใหม่อ่ะ พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเป็นแบบเป็นขวดจ้ะ แบบต้มสุก ไม่ต้องเยอะนะลูก อีกหน่อยนึง โอ้โห พอ ใส่นั่นแหละ ใส่หมดนั่นแหละจ้ะ ที่นี่ก็ผักกะแยงจ้ะ ผักกะแยงกับไอ้ใบแมงลักก็มาใส่เลย ใส่หมดนั่นแหละ เอามาหมดนั่นแหละ ยกจานมาสิคะ โอ้ย เอาใส่ได้ไป โอ้โห มันควบเลยจ้ะ แบบข้นๆ ด้วยจ้ะนี่ จ้า เดี๋ยวไปกินกันด้วยจ้ะที่นี่ จ้ะ